กฎของการทำให้แฟนเคารพกับสมองคนเนี่ยปฏิบัติกับเราแบบไหนเป็นเพราะเราเนี่ยทำตัวเองครับ คนจะไม่มีทางเคารพคุณและไม่ใช่แต่แฟนเก่าทุกคนที่เจอเราในชีวิตเนี่ยเขาจะไม่มีทางเคารพเราเลยถ้าคุณพูดหรือปฏิบัติต่อตัวเองแบบนี้หนึ่งครับด้อยค่าตัวเองว่าฉันเนี่ยมันแย่จังเลยพูดให้เขาฟังครับว่าฉันเนี่ยมันห่วยจังเลยว่าฉันเนี่ยไม่เอาไหนเลยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราไม่ได้พูดให้เกียรติตัวเองคนอื่นมันก็ไม่ให้เกียรติคุณสองการเรียกชื่อเล่นของตัวเองครับ จำไว้นะครับอย่าเรียกชื่อเล่นของตัวเอง ให้ใครฟัง สามครับระหว่างมึงกับกูครับคำนี้ก็ คนมันไม่เกรงใจอยู่แล้วครับมันตั้งหน้าตั้งตาที่จะเป็นศัตรูครับเพราะงั้นเนี่ยแฟนเก่าไม่มีทางเคารพคุณถ้าวันนี้คุณยังมีการพูดคุยปฏิปฏิสัมพันธ์กันอยู่แม้ว่าสัปดาห์หนึ่งอาจจะมีการคุยกันหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งเดือนอาจจะคุยกันหนึ่งครั้งจริงๆนี่มันเป็นโอกาสที่จูงใจให้เขากลับมาคบกับคุณใหม่ได้นะครับแค่ลำดับที่หนึ่งเปลี่ยนสรรพนามในการพูดสมัยก่อนอาจจะเป็นบีเป็นบีเป็นหมีด่าลงด่าลิงแล้วแต่ครับ แต่หลังจากนี้ต้องมีแค่ คุณกับผมคุณ กับฉันไม่มีสรรพนามอื่นคือมันเหมือนกับว่าเขาต้องรู้สึกว่ามันมีความห่างออกมาระดับหนึ่ง ที่คุณจะไม่สามารถมาแสดงพฤติกรรม หยาบหยาบอะไรต่างๆกับฉันได้ แค่สรรพนามคำเดียวมันทำให้คนเกรงใจคุณครับมันทำให้คนมันเปลี่ยนความรู้สึกของคนได้ เปลี่ยนใหม่หลังจากนี้ครับมีแต่คุณกับผมหรือคุณกับฉัน มีคน inbox มาถามครูคมแบบนี้เยอะมากเลยว่าถ้าหนูเปลี่ยนคำพูดที่เคยเรียกกันน่ะเดี๋ยวเขาก็หมดรักหนูสิคะ นะครับถ้าหนูเปลี่ยนคำพูดที่เราเคยคบหากันเอ่อเหมือนช่วงสมัยก่อนเดี๋ยวเขาก็คิดว่าหนูมีคนใหม่ ผมบอกขอโทษนะครับ ถ้าเขายังแคร์จุดนั้นจริงๆเขาไม่ทิ้งคุณไปหรอก ถ้าเขายังรักคุณจริงๆอ่ะมันไม่มาถึงวันนี้ ถ้าเขายังผูกพันกับคุณจริงๆอ่ะ มันไม่เลิกกันครับแต่ส่วนหนึ่งของการที่ต้องเลิกกันวันนี้คือเขาไม่เคารพคุณครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ